คุณผู้ชมคะมาจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างที่บอกนะคะว่ามาที่นี่นะคะสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึง Otop นั้นเยอะแยะมากมายค่ะแต่อย่างอื่นใดค่ะเวลาเรามาถึงนะคะต้องมาเจอกับเจ้าบ้านค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะว่าที่ร้อยตรีสุภีพัฒน์จองพานิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านนะคะอยู่ตรงกลางค่ะหมอติค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
แต่ก่อนอื่นค่ะท่านผู้ว่าคะเวลามาเที่ยวปุ๊บสุพรรณเนี่ยก่อนจะไปหานู่นหานี่ทำเนี่ยเขาบอกว่าต้องแบบเที่ยวให้มีกำลังใจและรวมถึงว่าต้องแบบเพิ่มพลังงานก่อนไปเที่ยวที่ไหนดีคะมาจังหวัดสุพรรณค่ะ
ถ้าเข้ามาในใจกลางเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วก็เหมือนกับเราจะไปที่ไหนก็ต้องขึ้นที่สูง
ค่ะ
จะได้เห็นรอบทิศ
อ๋อเหมือนจุดชมวิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่นี่เรามีหอคอย
ค่ะ ค่ะ
บรรหารแจ่มใสอยู่ในสวนเฉลิมภัทรราชินี
ค่ะ โอ้โหค่ะ
นะฮะ ซึ่งนับเป็นหอคอยชมวิวสูงที่สุดแห่งแรกของประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะ สูงถึง 123 เมตร 25 เซน
ค่ะ
นะแต่ว่าจุดที่จะขึ้นไป ประชาชนจะนักท่องเที่ยวจะขึ้นไปได้สูงที่สุดก็ประมาณ 78 เมตร
ค่ะและเปิดให้เข้าไปเที่ยวชมเนี่ยทุกวันไหมคะท่านผู้ว่า
ครับเปิดครับ แล้วก็
ค่ะ
เรามีลิฟต์ขึ้นไปมีพนักงานข้างบนก็จะมีร้านกาแฟร้านไอติม
ค่ะ
แล้วก็ของที่ระลึก
ค่ะ
แล้วก็ตรงที่ห้องชมวิวเนี่ยก็จะมีกล้องส่องทางไกล
ค่ะ
มองไปเห็นรอบทิศ ถ้าอากาศดีๆเนี่ยเห็นไปอำเภอไกลๆได้
ค่ะ
ครับ นั่นคือบนหอคอย
ค่ะ
ข้างล่างที่เป็นสวนเฉลิมภัทรราชินีเนี่ยจะเป็นสวนสาธารณะอย่างสวยงามมาก
ค่ะ ค่ะ
มีสนามเด็กเล่นมีสไลเดอร์ แล้วก็มีที่สำคัญคือมีน้ำพุดนตรี
อ๋อแต่เขาบอกว่าต้องเปิดตอนเย็นๆหรือเปล่าคะ
น้ำพุดนตรี ครับตอนเย็นๆ
ค่ะ
ครับแดดร่มลมตกก็คนก็ไปนั่งพักผ่อนกัน
ค่ะ
นะฮะที่นั่นสวนดอกไม้ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับสวยมาก
ค่ะ
สวยมากสวยงามมาก
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะแน่นอนนะคะว่าขึ้นชื่อที่สุดอย่างหนึ่งแหละของจังหวัดสุพรรณนะคะมาเที่ยวกันได้ค่ะแต่อีกหนึ่งท่านก็ต้องบอกว่าหมอติอยากให้หมอติช่วยแนะนำชื่อนามสกุลและก็ตำแหน่งอย่างเป็นทางการเรียนจบด้านไหนแนะนำเลยค่ะ
ครับ ครับ
ครับ ผมอนุสิทธิ์แชล่มหรือหมอตินะครับ
ค่ะ
เป็นประธานกลุ่มสันติสมุนไพรหรือ ทิพย์เกสรสมุนไพรอยู่ที่หมู่บ้านวัดทัวหมู่1ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ
กลุ่มของเรานี้เติบโตมา 80 ปี
แต่ว่าหมอติจบด้านแพทย์แผนไทยยังไงคะเขาเรียกว่าอะไรคะจบหลักสูตรอะไรมาคะ
อ๋อ ที่แรก เรามีพื้นในเรื่องของการแพทย์ตั้งแต่รุ่นคุณตา
ค่ะ
ปีพุทธศักราช
ค่ะ
2475 แล้วก็ผมยังเกิดทันคุณตาคุณตาก็สนับสนุนให้เรียนด้านเป็นหมอแต่เนื่องจากหัวไม่ดีไม่สามารถสอบแพทย์ได้ก็ไปเรียนต่อด้านสาธารณสุขศาสตร์
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่หัวไม่ดีเรามีความถนัดมีความชอบแตกต่างกันถูกไหมคะท่านผู้ว่านะแล้วถนัดเนี่ยคนเรามันเกิดมาอ่ะเมย์อาจจะถนัดพิธีกรหมอติอาจจะถนัดแพทย์แผนไทยท่านผู้ว่าเหมาะกับบริหารประเทศอย่างนี้แหละค่ะต่างกันไปก็นี่คือรุ่นคุณตาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รุ่นคุณตามารุ่นคุณป้าตอนนั้น
ค่ะ
<coughs> รุ่นผมจบสาธารณสุขศาสตร์เป็นหมออนามัยอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเองก็เป็นโรคที่รักษาไม่หาย
ค่ะ
คือไวรัสตับอักเสบบี
ค่ะ
แต่มาหายด้วยยาแผนโบราณ
สมุนไพรต่างๆค่ะ
ครับ ให้ป้ารักษาให้ ดังนั้นเป็นจุดประกายว่าให้ผมได้เข้ามาศึกษาต่อจากตาและป้า
ค่ะ
ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาที่ตาเคยให้ซึมซับไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยมาทำกลุ่มตอนปี
อืมค่ะ
2547 จนถึงทุกวันนี้นะครับ
ทำกลุ่ม 2ปี47นะคะถามท่านผู้ว่าหน่อยค่ะท่านผู้ว่าคะท่านผู้ว่านั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยได้กลิ่นหอมของ
ปี 47
หอมหอมครับผมชอบมาก
สมุนไพรไหมคะ เมย์ชอบจังเลยจัดรายการตรงบูธนี้ค่ะมันเหมือนแบบกลิ่นสดชื่น
ครับ
กลิ่นแบบสมุนไพรต่างๆมากมายมันหอมจริงๆนะคะท่านผู้ว่าพูดถึงสมุนไพรไทยเราเนี่ยหลายๆอย่างหลายชนิดเลยตั้งแต่เด็กๆท่านผู้ว่าเคยใช้สมุนไพรอะไรบ้างคะที่เป็นสมุนไพร
ครับ ครับ ก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่า
ค่ะ
ผมสนิทกับคนเฒ่าคนแก่เยอะ
ค่ะ
นะฮะคุณตาคุณย่าคุณยายเนี่ยก็ใช้กัน
รุ่นสมัยก่อนเขาต้องใช้ยาแผนโบราณ
เราก็ใช้กับท่านด้วยแล้วก็รู้สึกชอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงกับติดใจว่าขาดไม่ได้
ค่ะ
แต่มีความรู้สึกผูกพัน
ค่ะ
กับของเหล่านี้เป็นแพทย์แผนไทยที่
ค่ะ
มันเป็นของดั้งเดิมซึ่งทุกวันนี้ฝรั่งจะไปผลิตยาอะไรก็วัตถุดิบก็มาจากของพวกนี้ทั้งนั้น
นะใช่ไหมคะ
นั้นเราก็เอาของดั้งเดิมซะเลยก็จะได้ของแท้กว่าไม่ต้องไปสกัด
มาทำเป็นสินค้า Otop ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาส่งเสริมให้เป็น Otop
ค่ะ
Otop นี่ก็หมายถึงว่า แทนที่จะทำกันไปตามยถากรรม
ใช้กันเอง
ว่าชาวบ้านจะทำให้คนนั้นใช้เราก็จำหน่ายได้ก็เพิ่มรายได้ให้กับ
ค่ะ อ่ะ พอเป็น Otop ปุ๊บสร้างรายได้แล้วต้องมาถามหมอติหน่อยค่ะหมอติค่ะพอเป็นรายได้เนี่ยสร้างรายได้สมุนไพรทิพย์เกสรทำไมถึงใช้ชื่อนี้คะที่มาที่ไปของ
ครับ
อ๋อ
ชื่อเมย์ถามหน่อย
คือมันมีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากก็คือเป็นยาดม
ค่ะ เป็นอะไรคะ ค่ะ
ซึ่งเราส่งประกวด
ไหนยาดมไหนยาดมไหนท่านผู้ว่านั่งดูเปิดให้ท่านผู้ว่าเลยค่ะ
พัฒนาชุมชนแล้วก็ ได้ Otop 5ดาว
นี่ฮะ
ค่ะเปิดได้ไหมคะ
อันนั้นเป็นยาหอม
อ่า
อันนี้เป็นตัวแรกที่เราประกวด5ดาว
ปรากฏ5ดาวให้ท่านผู้ว่าเลยค่ะ 5ดาว
ว่า
นี่แบบ
ท่านผู้ว่าลองดมในรส
อันนี้ที่ได้5 ดาว
กลิ่นเป็นยังไงบ้าง
ปี 52
อืม
โล่งนะ
โล่งเลย
ข้างในจะเป็นเหมือนเกสรดอกไม้
อ๋อ เริ่มจากตัวนี้เลย
ครับ
ค่ะพอเริ่มจากตัวนี้ปุ๊บหมอติ
เราก็หาชื่อให้เขา
นั่นน่ะสิคะ
น่าจะเป็นเกสรทำให้ดูดีหน่อยให้
เกสรเพราะมาจากเกสรดอกไม้
ใช่
เกสรได้แล้วแล้วทิพย์
ทิปก็คือให้ดูสูงว่าเรามาจากพื้นภูมิปัญญาเดิมหรือที่สั่งสมต่อกันมา
อ๋อ เห็นไหมคะคุณผู้ชมได้ทราบแล้วว่าทิพย์เกสรเนี่ยเขามายังไงถูกไหมอ่ะพอเป็นยาดมแล้วมีอีกหนึ่งอันข้างๆเนี่ยนั่นคืออะไรคะเป็นขวดๆเหมือนกันเลยค่ะ
แล้วก็พอปีที่สองที่ส่งประกวดก็จะเป็นยาหม่อง
ค่ะ ค่ะ
ยาหม่องสมุนไพรตาทิพย์เกสร
ค่ะท่านผู้ว่าค่ะยาหม่องสมุนไพรตอนนี้ได้กี่ดาวคะ
ต้องแกะด้วย ยาหม่องนี้ได้4 ดาว
ได้4 ดาว ยาหม่องได้4 ดาว
ดาวตกไปดาวหนึ่ง
ตกไปดาวหนึ่งหมอติหันมายิ้มให้เมย์ตกไปดาวหนึ่งแปลว่ามันเคยได้5 ดาวหรือเปล่า
ใช่ครับตัวแรกได้5
อ่ะ
ดาว
หมอติมีกี่ดาวบ้างอะไรได้กี่ดาวบ้างแล้ว
แล้วก็มาแก้ตัวครั้งที่3เป็นยาหอม
ค่ะ ยาหอม
ตาไซทอง
อันนี้ใช่ไหมฮะ
แก้ตัวค่ะ
ครับ
ยาหอม
ได้5 ดาว
อันนี้ได้5 ดาว
ได้5 ดาวก็สรุปว่าสินค้าของหมอติก็คือไม่ว่าจะเป็น4 ดาวหรือ5 ดาวสมุนไพรที่ใช้เนี่ยค่ะส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
สมุนไพรที่ใช้โอ้มากมาย
อาทิ
ส่วนใหญ่ก็จะหาถ้าเป็นยาดมนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศเครื่องหอม
เช่นตัวอย่าง ค่ะ
เป็นพริกไทยดำกานพลูลูกกระวาน
ค่ะ
เป็นที่มีความมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในตัว
ค่ะ
แล้วเอามาผสมกับตัวเมนทอลการบูรพิมเสนเพื่อให้มีกลิ่นหอมเวลาสูดดมจะได้รู้สึกว่าบรรเทาโล่งสบายคลายเครียด
ค่ะ ค่ะท่านผู้ว่าคะ ในฐานะท่านผู้ว่าอยู่ใกล้กับสินค้ามากกว่าเมย์แพคเกจจิ้งเอ่ยกล่องขวดต่างๆท่านผู้ว่าลองหันด้านหลังสิครับเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าให้ผ่านกี่ดาวอะไรจะบ้าง หยิบได้เลยค่ะท่าน ไม่ต้องเกรงใจนะนี่เราออกทีวีอยู่ท่านผู้ว่าคะ
นี่ของสุพรรณผมก็ต้องให้5 ดาวแหละ ใช่ไหมครับ
<laughs> กำลังคิดว่าจะให้กี่ดาวให้5 ดาวแล้วเป็นไงขวดหยิบออกมาดูเลยค่ะท่านหยิบหันมาให้กล้องดูเลยว่า
<laughs> ครับ อันนี้อะไร
ให้ผู้ว่าโชว์เลยเป็นยังไงบ้างอันนี้คืออะไรคะหมอติ
เป็นยาระบายครับ
ยาระบาย
ลดไขมัน
ลดไขมัน
ลดไขมันตายแล้วหนูกำลังอ้วนเลยพอดี
ขับไขมันใหม่ไขมันที่เกาะตามลำไส้ล้างลำไส้ให้สะอาด
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็งานวิจัย
แล้วไขมันก็จะถ่ายไขมันออกมา
ครับแล้วงานวิจัยยังมีตัวติผลาที่เป็นงานวิจัยของมหาลัยมหิดลบอกว่าลดไขมันในเลือดได้ด้วย
ค่ะ อ๋อนี่คือผ่านการวิจัย
อ้าวมันไปล้างหลอดเลือดเหรอ
ล้างหลอดเลือด
หรือมัน
มันจะซึมเข้าไปครับสมุนไพรเมื่อทุกอย่างอาหารการกินรวมทั้งยา
อ๋อ เพราะตอนแรกหมอบอกว่า เหมือนกับในกระเพาะในลำไส้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่นี่ในหลอดเลือดด้วย
ค่ะ
ในหลอดเลือดด้วยเพราะมีงานวิจัย
อืม
โอ้น่าสนใจ
รองรับอยู่
ค่ะแล้วเป็นที่น้ำมันนู่นเหรอคะท่านผู้ว่าเหมือนข้างบนเนี่ยเป็นน้ำมันขวดๆเหมือนสเปรย์
อันนี้อะไร
นี่คืออะไรคะ
เป็น น้ำมัน
อืม
ที่เราพัฒนาจากลูกประคบแบบโบราณนะครับ
อ๋อ
สกัดลูกประคบเลยถ้าลูกประคบเป็นไงนะครับ
ค่ะ ค่ะลูกประคบแบบนี้เลย
บางทีต้องเอาไปนึ่งแล้วค่อยมาประคบใช้เต็มที่ก็ประมาณ3
ค่ะไปนึ่ง ขอไม่ดูนะ
วันก็ต้องทิ้งแล้วมันบูด
อ๋อ
ก็เลยเอาสารสำคัญที่อยู่ในลูกประคบน่ะ มาผสมเป็นนวัตกรรมใหม่ทำเป็นสูตรน้ำมัน
อืมท่านผู้ว่า
แล้วยังมีสูตรครีมอีกนะครับ
เหมือนสนใจอะไรสักอย่างเนี่ยเมเห็นแอบ
ไม่อันนี้ของผู้หญิง
ของผู้หญิง
ฮะให้มดลูกเข้าอู่
<laughs>
ไม่มี
ท่านผู้ว่างั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปหยิบดูให้มดลูกเข้าอู่นะอ่ะหมอติมาแนะนำท่านผู้ว่าคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาจากลูกประคบแบบโบราณ
ออกแก้ปวดเมื่อย
แก้ปวดเมื่อยสกัดลูกประคบมาผสมเป็นครีมครับ
อ๋อ
ครีมเหรอฮะ
ครีมครับ
ไม่ใช่เป็นน้ำ
แบบนี้จะเป็นน้ำ
เห็นบาง
อันนั้นเป็นน้ำ
อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นครีม
ขนาด
ท่านผู้ว่า
เพราะบางคนจะไม่ชอบน้ำมัน
มันเป็นพวกยาชาหรือเปล่าหรือไม่มันเข้าไปที่กล้ามเนื้อ
จะมี เหมือนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าลิโดเคนหรือยาชาจากธรรมชาติซึ่งสกัดได้จากพวกไพลกานพลูพวกนี้พอแตะสัมผัสผิวหนังจะรู้สึกชาแล้วระงับอาการปวดเพราะ
อ๋อ
คนเราจะปวดบริเวณปลายประสาทที่ผิวหนัง
ค่ะ
ดังนั้นวิธีการที่จะให้สมุนไพรช่วยก็ต้องเอาสมุนไพรที่มีรสร้อน
ค่ะ
เข้าไประงับให้เกิดอาการชาที่ปลายประสาท
คุณผู้ชมคะแอบเห็นไหมคะว่าสรุปว่าเทปนี้นะคะเป็นความสนใจส่วนตัวท่านผู้ว่าเองนะคะท่านผู้ว่าเริ่มถามเลยนี่ใช้ทำอะไรใช้ทำอะไรมันดูอะไรมันดูอะไรสรุปหมอตีเขาคุยกันสองคนค่ะเขาทิ้งพิธีกรเลยทิ้งเมลดาเลยแปลว่ามันน่าสนใจจริงๆเพราะว่าหมอตีบอกว่ามันมีคุณประโยชน์มากจริงๆที่สำคัญเราจะเห็นนะคะว่าจากภูมิปัญญาเนี่ยมันมีการ adapt มันมีการปรับเปลี่ยนมันมีการพัฒนาจาก packaging ถ้าเราถือลูกประคบแบบนี้นะคะไปไหนมาไหนนี่คงจะลำบากแต่หมอตีบอกว่าพัฒนามาเป็นสเปรย์สิคือจริงๆมันคือตัวเดียวกัน
ใช่ครับ ตัวเดียวกัน
นะคะแต่ว่าพอการใช้ง่ายไอ้ที่เป็นน้ำมันนะครับว่าการใช้ง่ายเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะจริงๆแต่คุณสมบัติเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิม
ไม่หายไปเลยนะแต่ถ้าอยากได้แบบ original หมอติก็มีให้นะคะแล้วแต่อ่ะต้องบอกว่าสำหรับหมอติเดี๋ยวช่วงหน้าเมย์ขอไปดูซิว่า
ได้
ลูกประคบหรือว่าสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันทำยังไงอะไรบ้างยังไงนะคะเดี๋ยวขอไปดูแต่ว่าสำหรับตอนนี้ค่ะต้องขอบคุณท่านว่าไปอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ต้องปิดเบรกนี้ไปก่อนนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นค่ะท่านผู้ว่านะคะท่านจะเริ่มหลายสินค้าแล้วค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ